กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เชื่อว่าทุกคนปรารถนาที่จะมีเงินมีทองร่ำรวยกันทั้งนั้น เพราะพื้นฐานการเงินของทุกๆคนไม่เท่ากัน มีหลายต่อหลายคนที่ลำบากยากจน ชีวิตตกอับ ท้อแท้ ทุกข์ใจ พยายามมองหาโชคลาภเงินทอง ก็ไม่สมดังปรารถนาสักที วันนี้มีคาถาดีๆ ของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาฝากทุกท่าน อย่างน้อยก็เป็นความหวังกำลังใจให้ทุกท่านได้บ้าง วิธีสวด ให้สวดภาวนาเวลาตื่นนอน และก่อนนอน 3 จบ หรือเวลาใส่บาตร 3 จบ จะสวดบูชา 5 จบ 7 จบ หรือ 9 จบก็ได้ หรือสวดก่อนเวลาค้าขาย จะทำให้มีทรัพย์สินเงินทอง เงินไหลมาเทมา มีโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย คาถามีดังนี้ ตั้งนะโม 3 จบ แล้วว่าด้วยคาถาตามดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ ท่อนนี้ว่าแค่หนึ่งจบ Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā. Viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. ขอให้ทุกท่านโชคดี